ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักให้กับผู้ที่เกิดราศีมีนนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ราศีมีนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ ช่องนี้จะอิงในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย บางท่านอาจจะดูในศาสตร์ตะวันตกก็สามารถดูควบคู่กันไปได้นะคะ เป็นแนวทางเนาะตรงนี้นะคะ ก็ต้องขอสวัสดีชาวสองราศีมีน แล้วก็สุขสันต์วันเกิดของทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในราศีมีนเนาะตรงนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ การอ่านไพ่เช่นเดิมนะคะ เป็นแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง อย่าเอาไปตัดสิน อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเราเป็นอันขาดนะคะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะเกิดบ้างไม่เกิดก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นการสลับกันได้นะคะ ระหว่างคนที่แบบมีคู่กรณีนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบดวงเขาก็ได้ ดวงเราก็ได้ เป็นการสลับกันก็ได้นะคะเนาะตรงนี้นะคะ อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะทุกท่าน น้องแมวเขาซนมากเลย จะมีแบบวิ่งเล่นกันแล้วเสียงมันดังยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้สามารถดูได้ทั้งเพศหญิงเพศชายเพศที่สามหรือ แอล จี บี ที น้องสามารถดูได้เลยนะ ตรงนี้ part แรกเราจะเป็นในเรื่องของคนที่มีประเด็นในเรื่องของความรักหรือความรักที่แบบไม่ชัดเจนนะคะ part สองจะเป็นในเรื่องของคนโสดเนาะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนมีประเด็นหรือคนโสดเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่มีความรักที่อยู่แล้วก็ดูเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ อย่าเอาไปตัดสินเนาะ อย่างที่บอกเราไม่ได้ตรงกับใครเป็นอันขาดนะคะ ตรงนี้ เอาละค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาฟัง ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ตรงนี้ เอาละ เรามาเริ่มดูกันเลยเนาะว่าคนที่สถานะไม่ชัดเจน หรือว่าคนที่มีประเด็นความรักนะคะ ราศีมีนเดือนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย คุณเจอสถานการณ์อะไรบ้างเอ่ยนะคะ ที่ผ่านมามาดูซิ คนที่มีประเด็นความรักนะคะ คนที่มีประเด็นความรัก อ่า คุณเจอสถานการณ์อะไรมาเอ่ย อืม คุณน่าจะเหนื่อยกับความรู้สึกหรือเปล่าตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ไม่ได้แบบ contact หรือไม่ได้ action อะไรกันมากมาย อาจจะเป็นในช่วงเวลาที่กำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า บางคนอาจจะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆหรือเปล่า ตอนนี้สถานะของคุณมันเหมือนกับว่า เราไปรับรู้ว่าใครคนใดคนหนึ่งที่สานสัมพันธ์กับเราเนี่ยเขามีตัวจริงอยู่แล้วหรือเปล่า หรือเราอาจจะรู้สึกไปว่าเราไม่อยากจะไปแย่งใคร หรือไม่อยากจะแบบ ทำให้ใครแบบมองว่าเราอาจจะไปรักคนที่มีเจ้าของอะไรก็เป็นได้นะประมาณนี้นะคะ คุณน่าจะดีลกับคนที่อยู่ห่างไกลนะ เป็นต่างชาติก็ได้ต่างจังหวัดก็ได้ต่างอำเภอก็ได้นะ ต่างอายุก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ Two of Swords มันเหมือนกับว่า สองทางเลือกคนสองคนงานสองงานของสองสิ่งไม่คุณก็เขาอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งย้อนกลับมาในความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นคนรักเก่าๆหรือบางทีอาจจะลังแบบคุยกับเราด้วยแล้วก็มีอีกคนหนึ่งด้วยก็ได้นะนะคะเพราะฉะนั้น King of Pentacles มันเหมือนกับว่าความคาดหวังที่คุณจะเติมเต็มในเรื่องของความรักนะมันน้อยลงนะคะตอนนี้คุณอาจจะกำลังพิจารณาอยู่ว่าเอาละเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ยความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่ลึกๆแล้วนะคุณก็อยากได้ความมั่นคงนะคุณอยากให้เขาหรือเธอคนนั้นอยู่กับคุณไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรก็ตามนะตรงนี้นะก็หน้าไพ่จะออกมาในลักษณะแบบนี้ที่เรามาดูหน่อยว่าในเดือนกุมภาพันธ์เอ้ยในเดือนมีนาคมนี้นะคะราศีมีนนะคะคุณจะได้เจอเหตุการณ์อะไรมั่งไพ่อยากบอกเรื่องราวอะไรกับคุณนะคะเราจะดูในเรื่องของการขยายไพ่หกใบเนาะสำหรับคนที่มีประเด็นหรือคนที่แบบสถานะไม่ชัดเจนเรามาดูหน่อยว่า King of Wands นะต้องการบอกอะไรให้คุณรู้ในเดือนนี้นะ King of Wands มาบอกอะไรนะคะ ห้าเหรียญ สิ่งที่คุณคิดน่ะมันตรงข้ามกับใจหรือเปล่านะเดือนนี้มันเหมือนกับว่าเราเหมือนแบบทำให้ตัวเองเฟรชทำให้ตัวเองแบบไม่ซีเรียสไม่อะไรทั้งสิ้นแต่สุดท้ายเวลากลับมาอยู่คนเดียวคุณคิดถึงความหลังเก่าๆคิดถึงคนเก่าๆคิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่เคยแบบสานสัมพันธ์กันนะคะคุณอาจจะไม่ได้คอนแทคกันก็ได้นะคะช่วงนี้อาจจะแยกกันอยู่ก็ได้นะคะหรือบางคนไม่ได้สื่อสารกันก็ได้ยังมีเรื่องราวเก่าๆที่เราคิดถึงนะเดือนนี้คุณจะคิดถึงกันเป็นพิเศษนะคะ นี่มาดูหน่อยว่า Seven of Cups นะอยากบอกอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ Seven of Cups นะคะ เข้ามาบอกอะไรเอ่ยอยากให้คุณรู้เรื่องราวอะไรเอ่ย Temperance นะคะ คุณกับเขาน่าจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือมีในเรื่องของการพูดคุยการเจรจาหรือมีในเรื่องของการที่แบบว่า อ่าอะไรที่มันแบบติดข้องหมองใจกันนะคะอาจจะมีการแบบ ตกลงหรือมีในเรื่องของ การเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของเขาเรื่องราวของเราก็ได้นะคะตรงนี้เนาะระวังในเรื่องของอารมณ์นะอารมณ์จะแปรปรวนทั้งคู่เลยนะเดือนนี้เหมือนกับว่าสวิงน่ะเล็กๆน้อยๆก็โกรธอะไรเงี้ยโมโหอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ อ่า King of Pentacles นะคะต้องการบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ King of Pentacles ต้องการบอกอะไรเอ่ย King of Cup คุณคิดว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะในเดือนนี้คุณน่าจะเจอในเรื่องราวที่แบบว่า อาจจะเป็นความรู้สึกที่เรามองแล้วมันหนักในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ มันเหมือนว่าอีกแค่เหรียญเดียวมันจะไปถึงจุดหมายแล้วนะคะหรือบางทีคุณอาจจะท้อก็ได้ในความรักครั้งนี้เนาะมันเหมือนว่า อยากจะคุยก็คุยไม่คุยก็แล้วแต่คุณไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะคะอยากทักมาก็ทักไม่ทักก็ไม่เป็นไรคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะดูเหมือนคุณมองเห็นสัจธรรมมากขึ้นนะคะเดือนนี้เนาะ Five of Wands ห้าไม้เท้าอยากบอกอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะห้าไม้เท้าอยากบอกอะไรเอ่ย Eight of Wands คุณเหนื่อยนะคุณอยากไปเริ่มต้นใหม่หรือบางทีคุณอาจจะมองว่าอนาคตครั้งนี้ในการสานสัมพันธ์กันมันอาจจะไกลสำหรับคุณคุณไม่อยากจะเป็นเป้าสายตาไม่อยากจะไปรบกับใครไม่อยากจะอะไรทั้งสิ้นนะคะคุณมองว่าถ้าคุณไปเริ่มต้นใหม่มันจะดีกว่ากันไหมนะคะ อืม King of Wands ล่ะต้องการบอกอะไรนะคะ King of Wands ต้องการบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้นะ Eight of Wands คุณสองคนรักกันนะแต่รักกันแบบไม่เปิดเผยจิตใจอะเหมือนกับว่าให้ดูในเรื่องของการกระทำแต่การกระทำมันก็ไม่ได้แบบว่าเปิดเผยอะไรมากมายนะรักกันนะต่างคนต่างแบบถือความรู้สึกกันไว้อยู่นะคะยังมีกันและกันในใจนะแต่เป็นผู้ร้ายปากแข็งทั้งคู่นะคะตรงนี้นะ Two of Swords ต้องการบอกอะไรในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ Two of Swords อยากบอกอะไรเอ่ยสองดาบนะคะ The Strength นะคะเหมือนกับว่า ความแข็งแรงของจิตใจของคุณอ่ะมันเริ่มที่แบบว่ามันไม่มีแรงนะตอนนี้เหมือนกับว่าการตัดสินใจครั้งนี้นะคะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันเหนื่อยนะจริงๆแล้วคุณมีความพยายามที่แบบ จะเข้มแข็งแต่คุณจะเข้มแข็งได้มากแค่ไหนคนสองคนเข้ามาในเวลาเดียวกันนะคะอาจจะเป็นของคุณก็ได้ของเขาก็ได้นะมันทำให้คุณหนักอกหนักใจทำให้คุณรู้สึกว่า กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงนะตรงนี้นะอึดอัดใจนะคะเนาะนะคะก็ลองดูนะคะนี่เรามาดูหน่อยว่าถ้าสถานการณ์มันออกมาในรูปแบบนี้นะคะ แล้วไพ่อยากบอกอะไรในเรื่องของบทสรุปเนาะบทสรุปของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ราศีมีนนะคะ เอาละค่ะ ถ้ามองตามหน้าไพ่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณบทสรุปสำหรับคนที่มีประเด็นความรักหรือคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนเนาะ คุณเลือกที่จะจบนะคะ อะไรที่แบบมันเคยสวยงามแล้วอ่ะ มันรู้สึกว่าครั้งนี้อ่ะมันอาจจะจบลงแบบคุณไม่อยากเจ็บอีกแล้ว เขาเรียกว่าไงอ่ะ เจ็บแต่จบมันก็ยังดีกว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันคอยหลอกหลอนคุณอยู่นะคะ มันไม่มีความชัดเจนเลยคุณอาจจะไปรับรู้ว่าเขาอ่ะอาจจะกำลังสนุกสนานอาจจะโน่นนี่นั่น แต่ว่าทำไมไม่ได้ใส่ใจในความรู้สึกเราเลยนะคะ เขาคิดว่าตัวของเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ perfect ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็การกลับมาง้อคุณเนี่ยไม่ว่าจะมาช่วงสถานะไหนคุณก็ให้โอกาสตลอดนะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะนะคะ ว่าคุณมีสถานะมี status อะไรมั่ง หรือบางทีเขาอาจจะมองว่าคุณมีใครเข้ามาในชีวิตมั่งยังหึงยังหวงอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้น่าจะจบลง แต่จบแบบเขาเรียกว่าจบแต่เจ็บ เนื่องจากว่าใครคนใดคนหนึ่งน่าจะมีรักซ้อนแหละตรงนี้นะคะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคนที่มีประเด็นความรักเนาะนะคะ เอาล่ะเรามาดูหน่อยว่าแล้วคนโสดล่ะ โสดแบบสนิทเลยนะคะ ที่ผ่านมาคุณน่าจะเจออะไรบ้างเอ่ย อ่า คนโสดนะคะ ราศีมีนที่ผ่านมานะ คุณน่าจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีเจ้าของ มีครอบครัวแล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบไปไปกลับกลับรักๆเลิกๆนะ เนี่ย สองเหรียญนะคะ เป็นการที่แบบทำให้ชีวิต balance นะคะ คุณน่าจะไปเจอรักซ้อน คุณน่าจะไปซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนคุณก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่โปรไฟล์ดีนะ อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ ถ้าไม่ใช่ต่างชาติก็คนในพื้นเพเดียวกันนะคะ ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะคะ เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดี มีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าค่อนข้างที่จะเก็บตัว แล้วก็ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยให้ใครเข้ามาในชีวิตมากมายนะ ตรงนี้นะคะ อืม นะคะ ความรักความสัมพันธ์ดูเหมือนว่ามีอุปสรรคเรื่องของการเดินทางนะ คุณกับเขาอ่ะ วางแผนว่าอาจจะมาเดทหรือมาแบบอ่า พูดคุยกัน แต่ก็มีอุปสรรคอาจจะมีในเรื่องของสภาวะทั่วไปนะคะ ในเรื่องของอ่าโรคภัยไข้เจ็บก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ Four of Wands นะคะ คุณกับเขาน่าจะมองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ว่า เคยอยากจะสร้างครอบครัวด้วยกันหรือเปล่านะคะคนโสดนะคะอาจจะเข้ามาพูดว่าการสร้างครอบครัวโน่นนี่นั่นทำให้คุณรู้สึกแบบ ไว้ใจเขาที่ผ่านมานะคะทีนี้ตัวของเขาเองอ่ะ เขาเรียกว่าไงอยู่ดีๆก็ขาดการติดต่อนะคะไม่ติดต่อคุณเลยไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะทำให้คุณมองว่า มันเป็นคำถามในใจว่าเราผิดอะไรอยู่ดีๆก็คือหายไปนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดนะที่ผ่านมาคุณเจ็บนะ เจ็บมากเลยอ่ะเกินกว่าเยียวยาเนาะตรงนี้บางคนนะถ้าไม่เข้มแข็งพอก็ไม่ได้นะนี่เรามาดูหน่อยว่าแล้วจะมีใครเข้ามาในชีวิตไหมอ่ะคนโสดนะ นะคะ คนโสดนะคะ อ่าบอกได้เลยนะคะ คุณมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ อ่านะคะคนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่า มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นที่ดึงดูดเป็นที่ ถูกใจนะคะทุกๆเพศเลยนะตรงนี้ The Emperor นะคะคือคนที่ดูดีมีฐานะมีชาติตระกูลนะคะหรือบางคนอาจจะเจอกับคนที่แบบว่าทำงานอยู่ในเครื่องแบบนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะบทสรุปของคนโสดนี่บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่แบบกลัวความรักแล้วนะคุณไม่อยากจะเปิดใจแล้วนะคุณคิดว่ารักครั้งไหนๆคุณก็ไม่เคยได้สมหวังนะคะแต่ก็ยังมีใครสักคนหนึ่งรอคอยคุณนะว่าเอาละถ้าคุณแบบว่ายังไม่พร้อมตอนนี้เขาก็รอสามารถรอคุณได้นะตรงนี้นะคะ Temperance มันเหมือนกับ การจากบางสิ่งบางอย่างที่ เรารักเนาะตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะมันเหมือนว่าเป็นการจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคนโสดนะคะคุณมีคนเข้ามาแล้วก็ คุณอาจจะมองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ยั่งยืนขอให้คุณเปิดใจนะอย่าเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนนะถ้าเป็นแบบนี้อ่ะคุณก็จะอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ อืม มองในเรื่องของทางลบมากขึ้นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆรับคนใหม่ๆเข้ามานะคะเราก็เรียนรู้เนาะตรงนี้ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบไหนแบบเราไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เดือนนี้นะคนโสดบอกเลยว่าถ้าเปิดใจอ่ะคุณจะมีความสุขอย่าเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนนะตรงนี้นะคะ เอาละนี่ก็เป็นดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีมีนนะคะประจำเดือนมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะมันอาจจะไม่ตรงกับใครยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะตรงนี้นะคะอาจจะมีเสียงดังรบกวนน้องแมววิ่งผ่านยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ